ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกมชื่อ Black Desert นะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับไอเทมตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็นไอเทมที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บเฟล นะครับ ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เป็นร้อยกว่าเนี่ย โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องหาไอเทมมาตีบวก นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเอาไอเทมมาตีบวกเลย เพื่อนๆแบบเนี่ยร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย เราจะเพิ่มเฟลจะทำยังไง เพื่อนๆใช้ไอเทมพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถเพิ่มเฟลตัวนี้ได้นะ จากร้อยแปดสิบเป็นสองร้อย จากร้อยสิบเจ็ดเป็นร้อยยี่สิบอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยสิ่งนั้นเขาเรียกว่าไอเทมสะสมความมืดนะครับ อ่ะ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ quest มันจะมีทั้ง quest ตอนนี้จะมีทั้ง quest แล้วก็ไอเทมเนาะ โดยที่เพื่อนๆต้องไปหา เอ่อ ไอเทมชื่อว่า นี่นะครับ เหรียญตาพิเศษของแอลลี่นะ อ่า เหรียญตาพิเศษของแอลลี่ พอ พอได้มาแล้วนะครับ พอได้มาแล้วให้มาหา แอลลี่นะครับ เนี่ย แอลลี่ แอลลี่เนี่ย ที่ เอ่อ เวเลียหรือตามเมืองใหญ่ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเหรียญตาแล้วเราติ๊กให้มาที่เนี่ย มันจะวิ่งมาเวเลียเสมอนะครับ แต่ในเมืองใหญ่ส่วนใหญ่จะมีนะ เขาจะอยู่ตามเมืองใหญ่ พอเราคุยกับเขาครับจะมี quest ให้เราทำ ซึ่ง quest เนี้ยถ้าเรามีเหรียญตามันจะมีให้เราคุยนะครับ ซึ่ง เลือก quest ที่ คือผมเลือกไปแล้ว ผมจำชื่อ quest มันไม่ได้ มันจะให้เป็นไอเทมตัวนี้มานะครับ น้ำทิพย์ข้ามขีดจำกัด อ่า มันจะเป็นตัวนี้ พอเพื่อนๆได้ตัวนี้มา ไอเทมมันบอกว่าไอเทมนี้จะถูกลบขณะทำการปิดปรับปรุงในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับ ฉะนั้นถ้าคุณได้ไอเทมนี้มา ควรที่จะต้องรีบทำนะครับ อ่ะ แต่เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวว่ากัน แต่ก่อนอื่นพอเราทำ quest ตัวนั้นเสร็จจะมีอีก quest หนึ่งของเอลลี่ปรากฏขึ้นในวันนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปนะ นั่นก็คือคำร้องขอจากเอลลี่ครับ โดย quest นี้จะให้เราจัดการมอน สองพัน ตัว เมื่อเราจัดการเสร็จมาส่ง quest เราจะได้ต้นกำเนิดแห่งการสะสมความมืดตัวนี้นะครับ ซึ่งไอเทมตัวนี้ก็จะถูกลบในวันที่ ยี่สิบสี่ เช่นกัน ฉะนั้นได้มาแล้วก็ควรจะใช้นะ อ่ะ เราก็รับไป แล้วก็เดี๋ยวไปตีมอน สองพัน ตัวนะครับ จากนั้น ก่อนพอเราไปตีมอนอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ รวมถึงตัวนี้นะเราแลกมาแล้วใช่ไหม น้ำทิพย์ข้ามขีดจำกัดเนี่ยจะต้องนำมาผสมนะครับกับน้ำทิพย์แห่งความอิ่มหนำ โดยน้ำทิพย์แห่งความอิ่มหนำเนี่ยเราวิ่งมาหาหาอัลเฟรดคนนี้นะครับ นักขายอาวุธ นะแห่งเวเลียนะครับ จากนั้นไปที่ นี่นะน้ำทิพย์แห่งความอิ่มหนำชิ้นละสามร้อยล้านนะครับ ชิ้นละสามร้อยล้าน คือ แพงมากนะครับ แพงมาก คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะเอา สิบ ชิ้นเนี่ย คุณต้องใช้เงินถึง สามพัน ล้านนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนละกันเงินผมไม่ได้มีเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งเป้าไว้ว่าฟาร์มวันละ เอ่อ ฟาร์มวันละ สามร้อย ล้านเนี่ย มันสามารถหาได้อยู่แล้วแหละ เออ วันละ สามร้อย ล้านเพื่อจะมาซื้ออันเนี้ยเนาะ เอาทุกวันเนี่ยได้อยู่ผมว่ามันไม่ยาก เมื่อเราได้มาแล้วจากนั้นกด L นะครับ ไปที่หลอม แปะ แล้วกดหลอม อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ต้นกำเนิดสะสมความมืดมาแล้วใช่ไหมครับ พอเราได้มาแล้วปุ๊บ เวลาเราจะใช้ สมมุติว่าเราจะใช้งานมันเนาะ ให้เราเรียกภูตดำขึ้นมา จากนั้นกดเลขหนึ่งนะครับ ไปที่คำว่าสกัดครับ มันจะมีหน้าจออย่างนี้ขึ้นนะ เราก็สามารถใส่เข้าไปนี่ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แต่ว่าอันนี้คือมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไง มันเยอะเนาะ เราลองเปลี่ยนเป็นสัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แบบนี้นะครับ อ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปุ๊บ ไปที่สกัดเหมือนเดิม กดชึบ เห็นไหม จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทันทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอา หนึ่งร้อย เฟลละกัน รอหมดเวลา สิบเก้า วิ อ่ะ โอเค ตอนนี้ได้ละ หนึ่งร้อย ฟึบ อ่ะ เราไปที่สะสมความมืดนะครับ เห็นไหมว่าไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรครับ ทำไมถึงไม่ได้ เพื่อนๆดูนะ เสริมประสิทธิภาพจริงๆของผมอะมันมีแค่ เก้าสิบ ครับ แต่ว่าที่มัน หนึ่งร้อย ได้ เพราะว่าผมใช้เสียงคำรามบาร์ครับ อีก เจ็ด มันเลยขึ้นเป็นร้อย ฉะนั้นจะไม่สามารถใช้สะสมความมืดได้ เห็นไหม ถ้าเราจะใช้สะสมความมืดได้ คือตรงนี้ต้องเป็น หนึ่งร้อย นะครับ อัตราเสริมประสิทธิภาพตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย คุณดูข้างหลังไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณจะงงนะครับ อ่ะ เห็นไหม โอเค ฉะนั้นอันเนี้ย ไอ้หนึ่งร้อยเนี้ย ผมจะทำได้ยังไง ผมก็ต้องทำโดยการที่ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ตัวเสริมประสิทธิภาพตรงนี้ครับ ขึ้นนะ ขึ้นจาก หนึ่งร้อย เนี่ย เอ่อ ขึ้นจากตรงนี้ เก้าสิบ เนี่ย ให้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะ อ่ะ ก็ เอ่อ ทำให้ดูได้ไหม น่าจะทำให้ดูไม่ได้ครับ เอา หนึ่งร้อย ไปทำขึ้นแบบร้อยเต็มเนี่ย ผมทำให้ดูไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้มัน ร้อยห้า นะ อันนี้มัน ร้อยห้า อันนี้มันใช้ได้อยู่แล้ว เนาะ เออ นะครับ อันนี้เป็น ร้อยห้า อ่ะ เราก็ทำให้ดูแล้วกัน ฟึบ นี่เป็น ร้อยยี่สิบแปด นะครับ จากนั้นกดสะสมความมืดอย่างนี้เลย เขาบอกเมื่อสะสมความมืดให้อุปกรณ์อัตราการเสริมประสิทธิภาพจะเปลี่ยน ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ แล้วก็ยืนยันนะครับ คือตัวนี้มันจะเหมาะกับการที่เราได้ เอ่อ เฟลมาในระดับหนึ่ง แล้วเราอยากจะเพิ่มเฟล อย่างเช่นบางคนเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย การจะตีบวกของชิ้นหนึ่ง หรือของสักอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้เฟลที่ประมาณเท่านี้ แต่ว่า โอ้ย การที่จะเก็บขึ้นไป เราต้องหาของมาตีเพื่อขึ้นไปอย่างเงี้ย เราไม่อยากได้ไง เราอยากจะแบบ ขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังในส่วนของไอตัวสะสมความมืดคือ ถ้ามันเกิน สองร้อยสามสิบ แล้วมันจะไม่สามารถสะสมได้นะครับ จะไม่สามารถสะสมได้คือตันแค่ สองร้อยสามสิบ ทีนี้พอมันตัน สองร้อยสามสิบ ปั๊บเนี่ย แล้วมันสะสมไม่ได้ มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งคือ ยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับ ค่าบวกมันจะยิ่งน้อยลงเท่านั้น อย่างเช่นเมื่อกี้อันเนี้ยมัน หนึ่งร้อยห้า นะครับ ตรงนี้มัน หนึ่งร้อยห้า มันเพิ่มมาถึง สิบเอ็ด เลยนะครับ เพราะว่าค่าเสริมประสิทธิภาพตรงนี้มันต่ำ แต่ถ้าผมไปใช้ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าตัว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยที่มันเพิ่มเข้ามา มันเพิ่มแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่ามันเพิ่มมาแค่ ห้า เฟลเท่านั้นเองนะครับ เพราะค่าตรงนี้มันสูงแล้ว ยิ่งค่าเฟลสูงเท่าไหร่ ยิ่งได้บวกน้อยเท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังสำหรับตัวสะสมความมืด ฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่กำลังทำสะสมความมืดอยู่ สามารถดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยนะครับ ไม่ได้ยากนะ แล้วก็ตั้งเป้าตัวเองทุกวันนะครับ วันละ สามร้อย ล้านเพื่อเอาเงินมาซื้อ
Making weapons yourself is also a good choice.
ไอเทมตัวนี้ก็ได้นะครับสามร้อยล้านผมเชื่อว่า
It fits you best.
หาได้ เออ ผมเชื่อว่าหาได้ไม่ได้ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากไปฟาร์มไกฟินบนชั่วโมงหนึ่งเปิดอากริส drop ก็น่าจะได้แล้วนะครับ หรือถ้าไปฟาร์มในส่วนของออกแดงไหวก็ได้แล้วชั่วโมงเดียวนะฮะ ในที่อื่นๆก็มีอีกหลายที่แต่อาจจะต้องฟาร์มเพิ่มเป็น สอง ชั่วโมง หรืออะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ผมคงไม่ได้ตี สองพัน ตัวให้ดูนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ได้ไอเทมมาชิ้นเดียวกันนะครับ สองพัน ตัวตีอะไรก็ได้นะ เพราะเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าต้องเป็นตัวอะไร คือ สองพัน ตัวเป็น monster ที่ไหนก็ได้ไปตีได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ เจ้าของช่องนะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย